เพื่อนๆครับวันนี้จะพามาซ่อม ตู้ลำโพงที่มีตัวเล่นในตัวก็คือมีเล่นบลูทูธได้เสียบ แฟลชไดรฟ์เล่น MP3 ได้นะครับเพื่อนๆลูกค้าแจ้งว่ามีเสียงซ่าออกลำโพง ก็ฝั่งนี้มีเสียงจริงๆนะเพื่อนๆไม่รู้จะสื่อความหมายกันทางโทรศัพท์ได้ไหมเดี๋ยวจะให้ดู จะให้สัมผัสเสียงใกล้ๆนะครับ ว่ามันเสียงฮัมเสียงซ่ายังไงลูกค้าแจ้งว่าเสียงซ่าแต่มีเสียงผสมฮัมๆออกมานิดนึงฟังนะครับเพื่อนๆ เอาไว้ใกล้ๆเลย ไม่รู้จะสื่อความหมายได้ไหมสื่อความหมายการ เกิดปัญหาว่าเสียงซาเสียงฮัมเสียงซ่านะ เดี๋ยวจะแกะดูข้างในนะเพื่อนๆว่ายังจะเป็นอะไรอะไรเสีย มาดูด้วยกันนะครับหน้างานจริง ก่อนที่จะรื้อเครื่องนะเพื่อนๆ จะลองสัมผัสแรงๆให้ดูนะ อาการเหมือนมันหลวม มันหลวมอยู่ตรงไหนเดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ นั่นเห็นไหมเพื่อนๆเดี๋ยวแกะดูก่อนนะแกะด้านหน้าดูก่อนอันนี้เป็นด้านหลังนะเพื่อนๆนะ หรือดู ข้างหน้านะครับเพื่อนๆหรือข้างหน้ามาดูแล้ว ก็ประมาณนี้ ดูแล้วไม่น่าจะมี ที่หลุดที่หลวมนะ เดี๋ยวจะลองย้อนกลับมาดูด้านหลังอีกทีเพราะว่ามันเป็นมีภาคขยายอยู่ตรงนั้น เพราะว่ามันมีฮีทซิงค์มันเกิดความร้อนก็อาจจะ มีที่หลุดที่หลวมได้เพราะว่าเกิดจากความร้อน ขันน็อตออกแล้วนะเพื่อนๆมาดูกันนะครับ โอ้ ตัวนี้ใช้ IC เบอร์อะไรเนี่ย LM 78 7815 1875ขออภัยเพื่อนๆ LM 78 8715ตัวนี้จะวัตต์สูงกว่า TDA 2030นะเพื่อนๆนะแต่ขาไฟเหมือนกัน ถ้าเราจะเอาตัวนี้ไปแทนเนี่ย LM 1875ไปแทน2030นี่แทนได้แต่เอา TDA 2030มาใส่แทนตัวนี้ไม่ได้คือตัวนี้มันจะสูงกว่ากินไฟสูงกว่า เดี๋ยวจะมาดู กลับทางมาดูนะเพื่อนๆนะมันจะมีที่หลวมไหมมันน่าจะนะเพราะว่ามันเวลาเราขยับเนี่ยเสียงมันเหมือนมันมีอะไรหลวม ถ้าหลวมก็คงหลวมอยู่ตรงนี้เพราะมันเกิดความร้อนเพราะมันมีฮีทซิงค์ ตอนนี้กลับทางมาแล้วนะเพื่อนๆนะ ที่เราสงสัยก็คือนี่แหละบอร์ดภาคขยายนี่แหละอยู่ฝั่งด้านหลังนะเพื่อนๆมันน่าจะรวมอยู่จุดนี้นะตอนแรกเราก็สงสัยด้านหน้าเข้าไปแล้วไม่น่าจะใช่ เดี๋ยวจะเคาะดู กระแทกดู เห็นไหมเพื่อนๆ เดี๋ยวจะย้ำบอร์ดย้ำปิ้นดูก่อนนะเพื่อนๆนะมันจะจบไหมย้ำก็คือบัดกรีตะกั่วย้ำๆนะเพื่อนๆสำหรับช่างก็รู้กันหมดนั่นแหละ ถ้าไม่ใช่ช่างก็คือ บัดกรีตะกั่วไป ในจุด ต่างๆแต่ไม่ต้องทุกจุดก็ได้นะเพื่อนๆเน้นจุดที่มี IC เนี่ย IC ภาคขยายตัวนี้มัน จะร้อนเพราะว่าที่ตัวไหนที่มี heat sink อยู่ด้วยเนี่ยติดกับ heat sink เนี่ย คือมันเกิดความร้อนในตัวของมันแล้วมันก็ขามันจะร่อนออกจากตะกั่วนะเพื่อนๆนะ ถ้าเราย้ำหมดก็ได้แต่มันจะเกินความจำเป็นมันจะเปลืองตะกั่วไปมาก ตัวนี้จะเน้นจะย้ำแต่ตัวที่เป็น IC ภาคขยายนี่นะเพื่อนๆนะมี1 2 3 4ตัวนี่นะเนี่ยเห็นไหม จัดการย้ำนะเพื่อนๆ จะย้ำให้ดูสัก3ขา4ขาก็คือทำเนี่ยอย่างที่บอกนะเพื่อนๆนะ อย่าให้มันไปติดกับขาอื่นนะครับนี่ขอย้ำเลย ย้ำต้องให้มันแยกขา เวลาเราย้ำไปอย่าให้ขา1กับขา2กับขา3กับขา4ขาอะไรทุกขาห้ามไป ติดกันนะให้มันอยู่ขาใครขามันอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ ย้ำทุกตัวเลยน่าจะจบนะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาเคาะดู มาเคาะมากระแทกดูเวลาเราย้ำหมดแล้วนะ พอเราย้ำหมดทุกขาแล้วก็มาเคาะดูนะเพื่อนๆนะ เนี่ยน่าจะจบอยู่นะเพราะว่ามันมีความแตกต่างระหว่างก่อนย้ำกับหลังย้ำ เพื่อน เราจะลองเอาเสียงมาเทสดู เมื่อกี้ลืมไปว่าจะทดสอบเสียง คงทดสอบไม่ได้นะเพื่อนๆผิดลิขสิทธิ์เราลองแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับเนี่ยอยู่ในสภาวะเปิดเครื่องแล้วนะครับ เราจะไว้โหมดไหนก็ได้มันก็เป็นเหมือนเดิมนะแต่ก่อนนะตัวนี้ไม่มีเสียง กวนเสียงฮัมออกมาแล้วลำโพงฝั่งขวานี่นะเฉยๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ย นี่เราเร่งเราอะไรขยับนิดๆหน่อยๆมันจะมีจุดๆจ้าๆนะอันนี้ถ้าเพื่อนๆเจออาการแบบนี้ก็จัดเลยนะเพื่อนๆนะปิดงานครับ